เอ่อเปรี้ยวลืมบอกให้ฟังค่ะเปรี้ยวล้างเสร็จแล้วเปรี้ยวนึกได้อันเครื่องล้างจานเนาะค่ะทุกคน เขาต้องถอดตัวนี้ออกมาค่ะแล้วก็ทำความสะอาด เปรี้ยวทำความสะอาดหมดแล้วค่ะเวลาเขาล้างอันจานไปโดนๆเนาะจ้ะ เขาจะเกิดคราบสกปรกจะมีสิ่นอหย่างพวกนี้ติดอยู่ในท่อในอย่างเขาต้องทำความสะอาด แล้วสิทำให้เอ่อเครื่องล้างจานล้างจานบ่สะอาดนะคะ เราต้องทำความสะอาดเศษฝุ่นเศษหยัง เครื่องซักผ้ากับเครื่องล้างจานค่ะอยู่นี่เฮาเฮ็ดเองหมดทุกอย่างนะคะเปียวลืมถ่ายให้เบิ่งตอนเปียวทำความสะอาดนะคะเปียวก็เลยนึกได้นะคะ นะคะแล้วก็จะมีเอ่อ ตอนนี้นะคะเปียวล้างจานหมดแล้วแล้ววันนี้เปียวก็มาตรวจสอบเบิ่งเครื่องล้างจานค่ะว่าเขาเป็นจั่งใดเขาสกปรกหม้องใดเขาติดหม้องใดแน่จังซี้ค่ะบางเที่ยเนี่ยค่ะเห็นบ่ล้างจานก่อนล้างจาน บ่ละลายแข็ง นี่คือมันมีความผิดปกติในเครื่องล้างจานแล้วเปียวก็เอามาเก็บทำความสะอาดเนี่ยค่ะเปียวเอาไปแช่น้ำยาล้างจานธรรมดาเนี่ยแหละค่ะไว้แล้วเปียวก็ค่อยๆแคะผงเพราะว่าแผ่นตรงเนี้ยค่ะมันใส่มาหลายปีแล้วเนาะเห็นบ่ล้างแล้วอันนี้ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเด้อค่ะแต่ว่าก็ยังมีคราบดำๆแน่เพราะว่า เครื่องนี้มันเป็นเครื่องล้างจานเก่านะคะแต่เราก็มาทำความสะอาดต้องต้องมือเบาๆอะค่ะเห็นบ่ขาดชำรุดหมดแล้ว มันเป็นของเจ้าของบ้านเก่าค่ะเปียวย้ายมาอยู่นี่ก็สี่ปีแล้วเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ ก็จะมีคราบแน่ในหั่นเปียวก็จะทำความสะอาดในในคราบในหยังแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะเปียวก็ เปียวก็จะเปิดเอ่อความร้อนนะคะเปียวก็จะเปิดความร้อน ประมาณเนี่ยค่ะความร้อน ให้แห้งนะคะประมาณเปียวเปิดห้าสิบอะค่ะนี่คือน้ำร้อนแล้วนะ แล้วก็จะทำความสะอาดคือว่าล้างจานแบบ แบบบ่มีจานบ่มีอหย่างในเนี่ยค่ะคือทำความสะอาดเปล่าๆค่ะ เพื่อที่ ทำความสะอาดเครื่องล้างจานนะคะ สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขน มื้อนี้เนาะค่ะเนาะเปรี้ยวกับเฮ็ดปอเปียะค่ะพี่น้องค่ะ เปรี้ยวเฮ็ดปอเปียะมังสวิรัติให้พ่อใหญ่ พี่น้องแป้ง บ่ค่อยสวยปานใด แต่เปรี้ยวก็ห่อค่ะประมาณได้สี่สี่อันแล้ว เปรี้ยวห่อแบบนี้ค่ะ ลองเลียนแบบช่องของ คุณพี่นานานะคะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดแบบเป็นเพียนแผ่นแบบนี้เพิ่นว่ามันกรอบ ข่อยเห็นในวิดีโอเพิ่นข่อยก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง นั่นล่ะค่ะ พี่น้อง แป้งบ่ได้กินดีค่ะอยู่เมืองนอก มองดู เปรี้ยวก็มาประยุกต์เอาพี่น้องจ้าเปรี้ยวเสียดายของเปรี้ยวบ่อยากทิ้งเปรี้ยวก็มาซ้อนกับแผ่นบี ลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะว่ามันจะเป็นจั่งใดนะคะ บ่ได้กินดีพี่น้องลางเที่ยน่ะ บ่สวยบ่สวยก็กินได้คือเก่า เพื่อสิเฮ็ดให้พ่อใหญ่จ้ะ เอาใจพ่อใหญ่แหน่พ่อใหญ่มันบ่ค่อยมีแรงพ่อใหญ่บ่สบาย นะคะ ห่อไป เพราะให้ บ่อยากถิ่มแป้งนะคะ เฮ็ดไป อยากรู้คือกันว่า แป้งหนาๆมันจะเป็นจั่งใดมันสิกินได้บ่ ลองเฮ็ดไปพี่น้องจ้ะบ่อยากถิ่มแป้ง เสียดายบ่ได้กินดีอยู่เมืองนอกลางเที่ยอันเขาเอามาขายเนาะมันก็ มันก็มีจั่งซี้จั่งซี้นะเขาก็ซื้อมา ลางเที่ยก็ได้ดีลางเที่ยก็ได้บ่ดีจ้ะ บ่คิดเยอะเนาะ <laughs> คิดหลายๆก็ปวดหัว <laughs> ลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะ ลองเฮ็ดเป็นแบบแผ่นบางๆเบิ่ง ลองทอดเบิ่ง อืมเห็นบ่ค่ะ แผ่นปอเปี๊ยะ บ่ได้ perfect อิหยังดอกค่ะ แต่ก็สั่นละเฮ็ดไป เราบ่ได้เฮ็ดขายเนาะค่ะเฮ็ดกินเอง เปรี้ยวลองเฮ็ดปอเปี๊ยะแบบเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ
หลังจากที่เปรี้ยวเฮ็ดปอเปี๊ยะแบบแผ่นบางแล้วเปรี้ยวก็ทอดให้พ่อบ้านชิมนะคะ พ่อบ้านชอบสูตรนี้ค่ะ เพิ่นบอกว่าแป้งกรอบนะคะ หลังจากนั้นเปรี้ยวก็เตรียมนะคะ อาหารให้แม่สามีนะคะ มาทานข้าวอยู่บ้านเปรี้ยวก็เฮ็ดปอเปี๊ยะแบบแผ่นน้อย แล้วก็ ทอดปลาแซลมอนให้เพิ่นนะคะ นี่แหละค่ะคือชีวิตแม่บ้านในต่างแดนนะคะเราก็ต้องดูแลงานบ้าน แล้วก็ดูแลสามี ครอบครัวสามี แล้วก็ ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่เราก็บ่ลืมที่จะดูแลตัวเองนะคะ อายุที่เข้าสี่สิบแล้วนะคะ ผู้หญิงเปรี้ยวบ่รู้ว่าคนอื่นเป็นจั่งใดนะคะ แต่สำหรับเปรี้ยว เปรี้ยวก็เป็นวัยทองแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ด้วยสุขภาพร่างกายเราทำงานหนัก แล้วก็หลากหลายอย่างนะคะ อายุมากขึ้นเปรี้ยวดูแลตัวเองอย่างไรนะคะ เปรี้ยวจะดื่มชาตัวนี้ค่ะ ชาตัวนี้ดีมากเลยนะคะ มีขายในประเทศสวีเดนค่ะ เป็นชาที่ปรับสมดุล อันผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงของเขาเนี่ย ก่อนจะเป็นวันนั้นของเดือนนะคะ อารมณ์แล้วก็ความรู้สึกก็จะขึ้นๆลงๆจะบ่ค่อยสมดุลนะคะ เปรี้ยวจะดื่มชาตัวนี้นะคะ ทุกวันนะคะ ส่วนมากแล้วหน้าหนาวเปรี้ยวจะดื่มทุกวันแต่หน้าร้อนเปรี้ยวบ่ค่อยดื่ม แต่ เป็นผลดีนะคะ ถ้าเราดื่มชาตัวนี้เขาไปช่วยปรับสมดุลในร่างกายนะคะ ชาตัวนี้นะคะ เป็นชาสมุนไพรที่ทำจาก ดอกกุหลาบแล้วก็ ลูกแคนเบอรี่นะคะ เป็นของ สมุนไพรค่ะบ่เป็นอันตรายกับร่างกายนะคะ แล้วก็มีชาอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นชาสำหรับ พักผ่อนตอนกลางคืนนะคะ ให้เราหลับสนิทค่ะ ถ้าเราหลับสนิทพักผ่อนเพียงพอ ร่างกายเราก็จะ ได้พักผ่อนเต็มที่นะคะ แล้วก็เป็นอาหารพวกนี้นะคะ ที่เปรี้ยว ทานแล้วก็ยา วิตามินบางตัวนะคะ ที่สำหรับ ผู้หญิงแล้วก็ วิตามิน บี สิบสอง แล้วก็เป็นโปรตีนเชคนะคะ แล้วก็ผลไม้ต่างๆ แล้วก็อาหาร นี่แหละค่ะ คืออาหารผลไม้แล้วก็วิตามิน เสริมต่างๆที่เปรี้ยวทานนะคะ หลังจากที่เปรี้ยวป่วยมาทั้งหมด สี่ ปี และก็หลังจากที่เปรี้ยวป่วยเปรี้ยวก็ยังดูแลสุขภาพเหมือนเดิมค่ะ หวังว่าวิดีโอของเปรี้ยวคงจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ช่องมาดามกำมะลอค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เปรี้ยวขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ